สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง อเมเจอร์ ชาแนล วันนี้เรามารีวิวตู้เสียงกลาง 8 ใบ ประกอบส่งพรุ่งนี้นะครับ ลูกค้าทั้งตัวเมืองรู้สึกว่าจะเป็นตัวเมืองโคราช มารับไป 8 ใบนะครับ ส่วนออเดอร์ก็เข้ามาหลายครับช่วงนี้ ขอบคุณหลายๆ ทั้งพี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวนะครับ FC ทุกผู้ทุกคน เดี๋ยวเว้าให้มันฉะฉานจักหน่อย มีคอมเมนต์มาเข้ามาหลายนะครับ ช่างเว้าบ่ชัด ช่างเป็นคนเว้าเร็วนะครับ อาจสิรัวจักหน่อยนะครับ ตอนนี้เฮาก็ถึงขั้นตอนใส่ดอกนะครับ ต่อไปก็สิเอาเน็ตเวิร์กมาใส่ ปิดฝาหลัง ต่อสายปิดฝาหลังนะครับ แล้วก็สิประกอบเสียงแหลมข้างหน้า นี่คือขั้นตอนใส่ดอกนะครับ ใส่ดอกขันน็อตเรียบร้อยนะครับ พร้อมที่จะใส่เน็ตเวิร์กต่อสายปิดฝาหลังนะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จข้างหลัง ส่วนต่อไปก็จะเป็นข้างหน้า ก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้ครับ จองคิวกันได้ เบอร์ช่างก็ 0930918347 ส่วนเบอร์เฮียก็ 0812654449 นะครับ โทรเข้ามาจองคิว สั่งจองเน็ตเวิร์ก ดอกลำโพง เสียงกลาง ดอกเบสนะครับ ตอนนี้อากาศก็เริ่มร้อนขึ้นแล้วครับ ช่างก็ย้านโทรศัพท์ร้อน อันนี้ครับ 8 ใบ ชมตาข้างหลังก่อนนะครับ เดี๋ยวข้างหน้าเฮาก็สิปิ้นขึ้นมาใส่อีกทีหนึ่งครับ เดี๋ยวไปชมดอกเสียงแหลมนะครับ เฮาก็ขันใส่ปากเรียบร้อย เป็นเสียงแหลมรุ่น เอิ้นยังไงครับ 2016 ที่เขาฮิตกันนะครับ ช่วงนี้หายากพร้อม นี่คือเฮาประกอบใส่ปากของเฮาเรียบร้อยนะครับ พร้อมที่สิจัดส่ง จัดใส่ตู้นะครับ สำหรับตู้ไอ้ดอกเสียงแหลม รุ่นนี้เฮาก็มีขายนะครับ โทรเข้ามาสอบถามกันได้ ก็สิแบ่งขายครับ รุ่นนี้ ส่วนราคาก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับเด้อ ทั้งเบอร์เฮียและเบอร์ช่างนะครับ เฟซบุ๊กช่างก็ช่างจอยอเมเจอร์นะครับ นี่คือเสียงแหลมรุ่น 2016 BMD 750 2016 นี่ครับ ที่หลายท่านหาอยู่นะครับ ทางโรงงานเฮาก็มีใส่ตู้แล้วนะครับ มีประกอบตู้ขาย บางหันช่วงหนึ่งก็รู้สึกว่าจะหายไปนะครับ เงียบหายไป หายากนะครับ ตอนนี้ทางโรงงานเฮาก็มีแล้วนะครับ มีประกอบตู้ให้ลูกค้าแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งทางนี้ต่ออีกนะครับ เป็นตู้คือเก่าแล้วครับ ตู้พันแล้ว ใส่ดอกแล้ว เดี๋ยวปิดฝาหลัง ใส่เน็ตเวิร์ก ครับฝากขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่เข้ามาติดตามเข้ามาชมคลิปต่างๆของช่างนะครับช่างก็สิบ่ค่อยได้อัปเดตให้เบิ่ง ปานใดดอกช่วงนี้เร่งงาน บ่ค่อยถ่ายให้ แฟนคลับอเมเจอร์ได้เบิ่งปานใด โดนๆพ้อคลิปหนึ่งนะครับช่วงนี้ ส่วนลูกค้ารายย่อยก็จัดส่งกันเรื่อยๆนะครับช่วงนี้ จะละใบ2ใบ4ใบ8ใบ6ใบนะครับไปเรื่อยๆ นี่ครับเป็น ใส่ดอกเสียงกลาง พรุ่งนี้จัดส่งทันแน่นอนนะครับ8ใบ อันนี้เพิ่งก็สั่งจองมาโดนเติบแล้วนะครับแล้วก็คิวต่อไปก็สิเป็นวันที่ อันนี้คิววันที่3แล้วก็สิเป็นวันที่5ที่7ที่10 15นะครับแล้วก็ปลายเดือน ขอบพระคุณพระอาจารย์ทั้งสระบุรีกับมื้อนี้ก็โทร เข้ามาจองคิวเป็นเบส12ใบนะครับ เบส12ใบและ ขอบพระคุณพระอาจารย์ทางเพชรบูรณ์สั่งจองเบสไปอีก2ใบนะครับ ก็ขึ้นคิวไว้แล้วนะครับแต่ว่าก็พุ่นละปลายเดือน อาจจะเป็นต้นเดือนหน้าก็เป็นได้ก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าช่วงนี้เขาก็อาจเสียบ่ทัน พอสร้างก็เร่งเร่งจนโม้ บวมพุ่นแล้วครับ สิได้เทแบบใหม่เทโม้ใหม่พุ่นแล้วครับช่วงนี้ เร่งไหลมือเป็นไฟแล้ว ถือว่าบ่เป็นงานรายวันแล้วครับเป็นงาน เหมาซ้ำงานเหมาเราซุมื้อนี้เฮ็ด ลุยเต็มที่เลยอันนี้ขออนุญาตมาถ่ายคลิปคราวหนึ่งนะครับ เพื่ออัปเดตงานให้แฟนเขาได้เบิ่งกันเพราะว่าบ่ได้ใครได้ถ่าย ขอบพระคุณผู้เข้ามาติดตามเข้ามาชมคลิปของช่าง ช่างก็สิบ่ได้ถ่ายทั้งนอกปานใดครับว่าสิเอาคลิปไป รถแห่เจ้าของ ก็บ่ได้เอาให้รีวิวให้เบิ่งจักเที่ยนะครับ รถแห่อันปิกอัพ ก็วันที่10นี่ครับ ตอนแลงครับ เกือบเรื่องงานก็ช่างก็สิขอตัวไปแห่นะครับ แห่นาคเข้าโบสถ์วันที่10แล้วก็สิรับงานต่อช่วง วันที่18 19 20นะครับเป็นรองงานอันอาทิตย์แล้วก็เดือนมีนาก็ เป็นงาน ฉลองอาทิตย์อีก 4-5งานนะครับเดือนมีนา เดือนเมษานะครับช่วงงานช่างก็จะรับขอรับแน่นะครับเพราะว่า ค่าใช้จ่ายในครอบครัวก็บ่เพียงพอนะครับเราต้องรับงานเฮ็ดงานหลายๆอย่างครับเลี้ยงงัวงัวก็ถือครับช่วงนี้ ขายงัว3ตัว100แล้วสั่ง งัวถือครับ เอาละช่างขอตัวไปทำงานต่อนะครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับผมขอขอบพระคุณพี่น้องทั้ง ฝั่งไทยฝั่งลาวครับผมพ้อกันคลิปหน้าครับผม